ถ้าคุณยิงใน safe zone ยิงเข้าสีเหลืองเนี่ย เข้าทุกนัดเนี่ย คุณอาจจะได้แค่60คะแนน มีสิทธิ์ได้คะแนนไม่ถึงครึ่งนะครับ เห็นอย่างนี้ผมลองซ้อมแล้วยากมากนะครับ ระยะ 5 เมตรเนี่ย ตัวคะแนนโบนัสเนี่ย ถ้า fiber optic ใครเส้นใหญ่นิดนึงเนี่ยทับเป้ามองไม่เห็นเลยล่ะ เล็กมาก สำหรับเซตที่1นะครับ 5 5 5 นู่นก็5นะครับ มีลูกนี้ตัดเส้นใน ได้4นะครับ ครับสวัสดีครับมาเจอกันในสัปดาห์ที่2นะครับ นี่คือเป้าของสัปดาห์ที่2ให้ยิง3เซตเซตละ5ลูกนะครับเป้าละ1ลูก แล้วก็บันทึกสกอร์นะครับ สำหรับการยิงตัดเส้นให้นับคะแนนสูงสุดนะครับ อันนี้จะมีคะแนนพิเศษ อยู่ตามวงเล็กๆนะครับ วงเล็กๆเนี่ยยิงได้ครั้งเดียวนะครับหมายความว่าคุณยิงเซตที่1เข้า เลข9วงเนี้ยคุณจะยิงซ้ำอีกในเซตที่2ไม่ได้นะครับ เห็นอย่างนี้ผมลองซ้อมแล้วยากมากนะครับ ระยะ 5 เมตรเนี่ย ตัวคะแนนโบนัสเนี่ย ถ้า fiber optic ใครเส้นใหญ่นิดนึงเนี่ยทับเป้ามองไม่เห็นเลยล่ะ เล็กมาก แล้วก็ จากรวมคะแนนพิเศษด้วย1วงเนี่ย มี26คะแนน เท่ากับ26คะแนน ประมาณก็130คะแนนใช่ไหม ถ้าคุณยิงใน safe zone ยิงเข้าสีเหลืองเนี่ย เข้าทุกนัดเนี่ย คุณอาจจะได้แค่60คะแนน มีสิทธิ์ได้คะแนนไม่ถึงครึ่งนะครับ คือต้องยิงให้ได้คะแนนโบนัสอ่ะแล้วก็ยากมาก แต่ก็มาลองดูครับ จะได้สักกี่คะแนนจะผ่านไหมสัปดาห์ที่2เอง ครับผม สำหรับเซตที่1นะครับ 5 5 5 นู่นก็5นะครับ มีลูกนี้ตัดเส้นใน ได้4นะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกสกอร์ไว้นะครับ ในร่มก็มีนะแต่ ไม่ยิง ยิงตากแดด ไปดูเซตที่2กันครับ ครับเซตที่2นะครับ ได้8 6 3 4ยังไม่มั่นใจลูกนี้ ว่า6ไหม6หรือ4ต้องถอดออกมาดู โอเคครับถอดออกมาแล้ว ผมว่า6เซตที่2ผ่านไป เซตที่3เซตสุดท้ายนะครับ ลูกนี้ ถึงโดน5ก็ไม่ได้เพราะว่า5ได้ไปแล้วก็ได้4นะครับ ลูกนี้ตัดเส้น แดงนะครับได้3ลูกนี้ ได้4ลูกนี้ก็4ลูกนี้ก็4เป็นอะไรเนี่ย4 3 4 4 4 ครับ นี่คือผลประกอบการสำหรับสัปดาห์ที่ 2 นะครับ วันนี้วันที่วัน 23 เมษายน 2565 นะครับ ได้มา 70 คะแนนจากทั้งหมด 130 ถือว่าเกินครึ่งมาอย่างเฉียดฉิวนะครับ ทำไมถึงมี 130 คะแนน ดูนี้นะครับ ในหนึ่งวงเนี่ยมี 9 อยู่ 2 จุด นอกนั้นก็เป็น 8 นะครับ เพราะฉะนั้นในเซตที่ 1 เนี่ยคะแนนสูงสุดของแต่ละวงคือ 9 5 วงก็ 45 คะแนน เซตที่ 2 ก็ 9 นะครับ 45 คะแนน เซตที่ 3 สูงสุดก็คือ 8 ก็จะเป็น 40 คะแนน ก็จะเป็น 45 บวก 45 บวก 40 ก็ 130 ครึ่งหนึ่งก็ 65 นะครับ ถือว่ายากพอสมควรนะครับ สัปดาห์ที่ 2 แนะนำให้ใช้เป็นลูกไซส์ใหญ่ อย่าง 8 มิลพวกนี้นะครับ มันจะช่วยตัดเส้นได้ดีกว่า แล้วก็ได้คะแนนสูงขึ้นนะครับ มีโอกาสได้คะแนนสูงขึ้น มีใครไปลองหรือยังครับ ได้คะแนนเท่าไหร่ก็มาบอกกัน สำหรับสัปดาห์ที่ 2 ก็ถือว่าผ่านอย่างเฉียดฉิว แล้วเจอกันสัปดาห์ที่ 3 ครับ ขอบคุณครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees.